โอกาสของผู้กล้าศรัทธาไม่มีท้อไร้รอยต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ในฐานะนายอำเภอต้องกล้าที่จะลงมือทำคิด และปฏิบัติเพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลง เริ่มจากการเป็นหัวหอกลงไปในพื้นที่ ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานความร่วมมือ และปลุกพลังให้ทุกภาคส่วนหันเข้ามามีส่วนร่วมในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ภายใต้แนวความคิดอย่ารอที่จะก้าวแต่เราจะเดินไปพร้อมๆกัน เมื่อมารับตำแหน่งนายอำเภอเมืองสมุทรสาคร ได้มีการตั้งกองทุนคนสาครไม่ทอดทิ้งใคร ซึ่งเป็นสื่อในการขับเคลื่อนการทำงานการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีการระดมทุน ระดมสรรพกำลังจากพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตในพื้นที่ ในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของอำเภอเมืองสมุทรสาคร เราพยายามดูแลคุณภาพชีวิตของชาวบ้านในทุกมิติ ครอบคลุมทุกกลุ่ม ทั้งผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส ตั้งแต่เรื่องที่อยู่อาศัย สุขอนามัย รวมทั้งปัจจัยพื้นฐานในชีวิต และสิทธิต่างๆ ที่เขาพึงมีพึงได้ โดยการทำงานแบบเชิงรุก กล้าที่จะนำ คิด และลงมือทำ มีการบูรณาการจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การแก้ไขปัญหาสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมาโดยตลอด ตลอดระยะเวลาในการรับราชการมีสิ่งที่ยึดมั่น ยึดเหนี่ยวในการทำงานคือ คนเราเลือกเกิดไม่ได้ เลือกที่อยู่ไม่ได้ แต่เลือกที่จะทำความดีในทุกๆที่ที่เราอยู่ได้
สนับสนุนโดย กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย